คราวนี้ถ้าเรามาดูเรื่องสำคัญก็คือเรามาแบ่งแยกประเภท loss ของ OEE ว่า OEE loss เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยใน available ในในตัวค่า A เนี่ยฮะ availability นะครับ ตัวค่า performance ค่า P แล้วก็ตัวค่า Q เนี่ยนะครับมันแยกเป็นหมวดหมวดต่างๆยังไงบ้างนะครับ เพื่อเอาหัวข้อหมวดพวกนี้ไปหาวิธีการแก้ไขหรือปรับปรุง ให้มันสามารถที่จะลด loss พวกนี้ต่างๆได้นะครับ Loss of OEE เนี่ยนะครับเราก็แยกออกมาเป็นทั้งหมดเนี่ยครับห้าหมวดด้วยกันนะหมวดที่ หนึ่ง เรียกว่าตัว Production Time Production Time ก็คือ loss ที่เกิดขึ้นระหว่างการผลิต loss ที่เกิดขึ้นระหว่างการผลิตมี loss อะไรบ้าง loss ที่สองนะความสูญเสียที่ สอง เราเรียกว่าตัว F หรือว่า failure time failure time ก็คือการเสียในระหว่างที่ในระหว่างใน process ของเราเนี่ยมีอะไรที่บ้างที่เป็นการเสียนะการเสียเครื่องจักรต่างๆพวกนี้นะครับ loss ตัวที่ สาม ก็คือตัว idle time นะครับเรียกตัว I loss พวกนี้ก็เป็น loss ประเภทที่รอนะงานรอทั้งหลายอะไรที่เป็น waiting ในระบบรอ รอวัตถุดิบรอขนย้ายรอ loading อะไรทั้งหลายเนี่ยก็อยู่ในหมวด I หรือว่าที่เราเรียกว่าตัว waiting time นะครับ หมวด L คือ line resistance นะ line resistance ก็หมายถึงว่าขณะที่เราเดินอยู่ product A เดินอยู่เนี่ยจะต้องอาศัยวัตถุดิบจากจาก process ก่อนหน้าวัตถุดิบ process ก่อนหน้าไม่มีต้องหยุดนะ line resistance หรือว่าเราผลิตผลิตไปแล้วปุ๊บเนี่ยเพื่อส่ง product ของเราไปที่อีก process หนึ่งแต่อีก process หนึ่งเขาอ่าเขายังไม่รับทำหรือว่าเราเนี่ยเราผลิตเกิน buffer ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยต้องหยุดเพื่อให้ตรงเนี้ยนะครับ process หนึ่งเนี่ยเขาเอา product ส่วนที่เราผลิตเอาไปใช้ต่อได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของ line resistance นะครับส่วนตัวท้ายคือ U นะ unscheduled unscheduled ก็จะมีเรื่องประมาณประเภทที่เราคิดไม่ถึงนะอยู่ๆพนักงาน strike ขึ้นมา หรืออยู่มีการหยุดงานขึ้นมา หรืออยู่ๆพนักงานเรามาไม่ครบกำลังการผลิตเราไม่พอพวกนี้นะครับก็จะเป็น unscheduled พอเราเจาะไปแต่ละ product นะครับ อย่างเช่น ในส่วนของตัว loss เกิดจาก production time นะครับ มันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมการผลิตทั้งหลายที่เกิดขึ้นในระบบ การเตรียมการผลิตทั้งหลาย การประชุมตอนเช้าเพื่อเตรียมการผลิต การเตรียมวัตถุดิบ การ warm up เครื่องต่างๆเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของตัว loss ที่เกิดจาก process การผลิตนะครับหรือการเตรียมการผลิตนะครับ อันที่สองก็คือการ rework นะฮะ การ rework ก็คือว่าขณะที่เราผลิตปุ๊บเราต้องหยุดเพื่อแก้ไขปรับปรุงก่อนนะฮะ เอามา rework ใหม่นะฮะ ไอ้ตรงนี้ผลิตออกไปชิ้นนี้ใช้ไม่ได้ rework ใหม่นะอันนี้ก็เป็น process ของการผลิตนะครับที่เป็น loss อันที่ สาม ก็คือการ reduce speed นะ การ reduce speed ก็พูดง่ายๆก็คือจำเป็นต้องลด speed มันลง ไม่สามารถเดินได้ maximum speed หรือ full speed ที่มันเต็มยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นว่าสมมุติผมเป็นโรงงานผลิตคุกกี้นะฮะ มันจะมีสายพานที่เป็น oven หรือเตาอบเนี่ย ในสายพานที่ oven หรือเตาอบเนี่ยกำหนดเวลาในการเดินเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณอ่ะความเร็วของสายพานอยู่ที่อ่ะหนึ่งเมตรต่อ ต่อนาทีสมมุตินะครับ เพื่อจะอบสายพานอบคุกกี้ออกมา แต่ว่าเนื่องจากวัตถุดิบของเรามีความชื้นสูง สูงกว่ามาตรฐานที่จะเป็น efficiency ประสิทธิภาพของ input เราไม่ค่อยดีนั่นแหละนะเราทำให้จำเป็นจะต้องลด speed สายพานลงนะจากเดินได้ หนึ่ง เมตรต่อต่อนาทีก็ลดเหลือก็ต้องเพิ่มไปเป็นลดลงมา speed ให้ลดลงมาอีก พอ speed ลดลงมาปุ๊บปัญหามันก็คืออะไรครับ สินค้าตัวนี้หรือคุกกี้เราก็อยู่ในเตาอบที่นานขึ้น อยู่ในเตาอบที่นานขึ้นก็คือ output เราต่อชั่วโมงก็ลดลง อันนี้ถือว่าเป็นในส่วนของ production line นะครับ loss ใน production line แยกเป็น สาม ส่วนนะครับ เรื่องของการเตรียมทั้งหลาย เรื่องของการที่จะต้อง rework หรือปรับแต่งเครื่องทั้งหลาย และก็เรื่องของการจำเป็นที่ต้อง reduce speed นะครับ ส่วนที่ สองเรียกว่าตัว failure time นะครับ หรือว่าตัว F หรือว่าการเสียที่เกิดจากพวก breakdown ทั้งหลาย มันก็มีอยู่แค่ สอง อันนะครับอันที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของการหยุดเพราะชำรุดนะเครื่องจักรชำรุดเดินเดินไปหยุดนะเข้าไปซ่อมเนี่ยคือเป็น breakdown หรือว่าเป็น failure ในส่วนของ failure time นะครับ อันที่ สอง ก็คือการปรับแต่งหรือการ recalibration ในระหว่างเดินเดินไปต้องมีการปรับนะส่วนใหญ่จะเจอเยอะนะครับ หลาย ๆ ส่วนส่วนเครื่องของ seamer หรือว่าเครื่องบรรจุเครื่องปิดฝาพวกนี้เวลาเดินเดินปุ๊บเดินก็ต้องปรับก่อน ปรับเสร็จแล้ว คิว ซี ตรวจตรวจขึ้นมาปุ๊บผ่านไม่ผ่านแลบได้ไม่ได้อะไรปุ๊บเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของที่เราเรียกว่าเรื่องของการปรับแต่ง หรือว่าระบบสายพานที่ชั่งน้ำหนักจะต้องมีการ recalibrate ตัวน้ำหนัก ว่าถูกต้องไหมอะไรไหมพวกนี้นะครับเป็นเรื่องของ loss ที่เกิดในส่วนของตัว failure time นะครับก็มีการชำรุดแล้วก็การปรับแต่งหรือการ recalibrate คราวนี้เรามาดู loss อีกส่วนหนึ่งส่วนของตัว idle time นะฮะหรือพวก waiting time ทั้งหลายนะ waiting time ทั้งหลายมีอะไรบ้างนะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ set up นะการ set up จาก product A ไป product B นะจะต้องมีการตั้งเครื่องมีการปรับปรุงเนี่ยเวลาพวกนี้นะเวลารอพวกนี้นะเป็น waiting time ในหมวดของ I หรือว่า idle time นะครับอันที่ สอง ก็คือมีการ start up หรือ shut down นะ start up หรือ shut down หมายความว่าไง หมายความว่าเรา start ปุ๊บเราไม่สามารถผลิตได้เราอาจจะต้องรอถูกไหมฮะรอความร้อน รอแรงดัน รออุณหภูมิ รอในส่วนที่มันมันต้อง match กันก่อนถึงจะเดินเครื่องได้นะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ start up หรือการ shut down นะหรือการ heat up พวกนี้นะจะเห็นว่าบางโรงงานเนี่ยถ้า shut down ทีหนึ่งเนี่ย start up ทีมี cost ทีสี่ห้าแสนเพราะอะไรครับเขาต้องรอ รอ heat up รอ system ของระบบมันพร้อมถึงจะเดิน product ได้นะครับ อันที่ สาม ก็คือไม่มีพนักงานนะตัว idle time หรือ waiting time ก็คือผลิตผลิตแล้วเนี่ยตรงนี้ต้องใช้พนักงานเพิ่มแต่ไม่มีพนักงานเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็น loss ที่เกิดจากหมวด I นะครับ อันที่ สี่ ก็คือการหยุดเพื่อตรวจสอบคุณภาพนะเดินเดินเดินเครื่องไปหยุดเครื่องก่อน เอา Product ไปตรวจสอบอ่าตรวจสอบผ่านแล้วเดินต่อ อันนี้ก็จะเป็น loss เหมือนกันนะฮะ idle time เหมือนกัน อันที่ ห้า ก็คือหยุดเพื่อแก้ไขนะฮะหยุดเพื่อแก้ไข เช่น มันไม่เสียหรอกแต่หยุดหยุดปุ๊บใบมีดได้ได้อายุแล้วนะพันสับเข้าไปทั้งหมดใน หมื่น ครั้งแล้วต้องหยุดแล้วก็เปลี่ยนใบมีดใหม่ นะหรือว่าเดินเดินเดินไปปุ๊บนะครับไอตัวใบมีดตัวนี้มันปุ๊บ product ออกมาชิ้นมันไม่ได้ละนะต้องหยุดเพื่อเปลี่ยนใบมีดใหม่นะอันนี้ก็เป็นการหยุดนะเพื่อแก้เพิ่มเติมและแก้ไข อันนี้ไม่ใช่maintenance นะไม่ได้เสียเครื่องจักรนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะหมด อยู่ในหมวดของ waiting time นะฮะหรือเวลาในการรอนะครับ อันที่ หก ก็คือเรื่องของการ loading นะการ loading ก็คือผลิตเสร็จแล้วก็ต้องเอาตรงนี้นะครับโหลดไปอีก product หนึ่งนะอีกอ่าอีก process หนึ่งพวกนี้ก็เป็น waiting time นะครับ หรือว่า handling คือการรอ ตัว product เข้ามานะส่ง product เข้ามาให้เราผลิตให้เครื่องจักรหน่วยเราผลิต อันนี้ก็เป็น waiting time เหมือนกันนะครับ อันที่ แปด ก็คือ งานรอนะฮะงานรอเพื่อรอเครื่องมือเอ่อรอ engineer เข้าไปตรวจสอบนะรอทางด้านส่วนของ คิว ซี เดินเข้ามาพวกนี้นะครับก็จะเป็น waiting time นะเวลาที่รอใน process ที่จะต้องมีส่วนอื่นเข้ามานะครับ อันที่ เก้า ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดนะการ cleaning นะฮะต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็น waiting time ในหมวด I หรือว่า idle time ตัวนี้ นะครับ อันที่ สิบ ก็คือ การทำ pm ในขณะที่เครื่องจักร นะครับ การทำ pm ในขณะที่เครื่องจักรยัง เดินเครื่องอยู่ นะครับ อันนี้ถ้าพูดง่ายๆนะเวลาใครเคยไป ไปเที่ยวสวนสนุกก็จะมีเรื่องของรถนะรถไฟฟ้าตัวนี้นะรถ เดินปุ๊บเวลาพาชมสวนสนุกแล้วในรถรางตัวนี้ปุ๊บก็จะมีการหยุดเพื่อเช็คอุณหภูมิของลูกปืนอย่างเงี้ยเรียกว่าการทำ pm ในขณะที่เครื่องทำงานนะพวกนี้ก็จะถือว่าเป็น waiting time เหมือนกันนะครับ หมวดต่อไปคือเรื่องของ line resistance หรือว่าที่มันเกิดขึ้นจากตัวระบบการผลิตเราเรียกว่าตัว L นะฮะ line resistance นี้ก็มีได้ no input นะก็คืออ่า input ไม่มีเข้ามานะฮะ เช่นเรามีต้องรอวัตถุดิบก่อนหน้าเพื่อจะผลิตสินค้าขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้มันหมดนะหมด นะเรียกว่า input output ก็คือเครื่องจักรของเราผลิตไปแล้วนะฮะ ผลิตออกไปแล้วเป็น buffer นะฮะ เป็น รอปุ๊บ แต่ทางเนี้ยเครื่องจักรต่อไปที่มาเนี้ยนะครับ ตรงนี้มัน full และเครื่องจักรต่อไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เครื่องจักรเราไม่สามารถจะผลิตเข้า buffer ได้แล้วต้องรอให้ด้านด้านเครื่องจักรเครื่องที่สองเนี่ยหรือ process ที่สองเนี่ยใช้ก่อนนะ อันนี้ก็คือเรื่องของ no output นะครับ อันนี้จะอยู่ในโหมดของ line resistance ก็จะใช้วิธีการแก้อีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการแก้ส่วนใหญ่ที่เราใช้มา โดยปกติก็จะเป็นเรื่องของตัว lean นะฮะ lean ซึ่งหลายคนก็เข้าใจเรื่องของตัว lean เทคโนโลยีนะครับ ว่าโอเค การใช้ระบบ lean มันดูอยู่ สาม อันนะครับอันที่ หนึ่งก็คือดูเรื่องของจังหวะ นะจังหวะการผลิตนะจะต้อง เครื่องจักรจะต้องทำงานในจังหวะเดียวกันนะที่เหมาะสมกันนะอันที่ สอง ดูเรื่องของความต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องก็คือ continue เวลาทำเสร็จแล้วปุ๊บมันต้องจาก A ไป B อย่างเงี้ย buffer มันต้องไม่เกิดส่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปนะครับ อันที่ สาม ก็คือดูเรื่องของอะไรครับ ดูเรื่องของความสมดุลนะความสมดุลนะความสมดุลนะดูว่าโอเคแต่ process A B C D E F ที่เราอยู่ในระบบเนี้ยมันมีความสมดุลกันเท่าไหร่ ผมไม่คุยรายละเอียดเอาไว้เดี๋ยวคุยเรื่องของตัว Lean อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆมีอาจารย์หลายท่านอยู่ในในกลุ่มนี้นะครับแล้วเก่งเรื่องของ Lean อยู่ด้วย นะฮะถ้าถ้าท่านกรุณาก็ ช่วยแชร์วิดีโอมาด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่ให้ทางน้องๆ วิศวกรใหม่ๆหรือว่า เราเราที่ทำงานวิศวกรเนี่ยได้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ unscheduled นะฮะ unscheduled ก็คือเรื่องของงานที่เราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรมันได้เลยครับ เช่น อยู่ๆก็ไม่มีออเดอร์ no order นะออเดอร์หายโควิดมาออเดอร์ไม่มีนะครับ หรือว่า อยู่ๆก็เกิดการ strike นะฮะการนัดหยุดงานนะไม่พอใจต่างๆนะครับหรือว่า no result อยู่ๆก็คือ ไฟดับ นะกำลังผลิตอยู่ไฟดับครับคราวนี้เรามาดูดิว่า OEE ที่เราทำนะครับ OEE ที่เราทำนะครับ มัน สะท้อนนะฮะเอาใช้สีแดงดีกว่ามันสะท้อนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวที่เราเรียกว่า ROCE นะครับ หรือว่าการดูเรื่องของการ return หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของกำไรที่เราจะใช้ในการลงทุน นะในเรื่องของตัวธุรกิจก็จะมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของกำไรว่า ถ้าเรามี resource เท่านี้มีทรัพยากรเท่านี้เราลงทุนไป ลงทุนไปแล้วสุดท้ายหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน process แล้วเนี่ย นะครับเราจะได้ ROCE หรือว่าได้เปอร์เซ็นต์นะฮะของตัว กำไร นะ ขึ้นมาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะกี่เปอร์เซ็นต์เรียกว่าลงทุนไปแล้วถามว่าได้กำไรเท่าไหร่นั่นแหละนะมันคุ้มไหมที่จะทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัว OEE เนี่ยนะครับมันจะเข้าไปนะ เข้าไปมีผลเรื่องของอะไรครับ เรื่องของที่เรียกว่า จำนวนการผลิตตามทฤษฎี นะจำนวนการผลิตตามทฤษฎีว่าจำนวนการผลิตตามทฤษฎีเนี่ยนะครับปีหนึ่งเนี่ยมันมีการผลิตเท่าไหร่ นะครับกับ OEE ที่เราได้เห็นไหมพอ OEE หกสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ actual product rate เนี่ยนะ actual period หรือว่าตัวจากที่เคยคำนวณตามทฤษฎีแล้วอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ สองแสนหกหมื่น เห็นไหมฮะ ใน หกสิบ ตัวนี้มันจะมาจากค่า variable เท่านี้นะเจ็ดสิบเจ็ด ค่า performance เท่านี้ และค่า quality rate เท่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่ม สามารถเพิ่ม availability ได้ สามารถเพิ่ม performance ได้ สามารถเพิ่ม quality rate หรือตัว Q ตัวนี้ได้ เราก็สามารถเพิ่ม OEE ตัวนี้ได้ OEE ตัวนี้เพิ่มเพราะจะไปสะท้อนที่นะ actual period เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือตามทฤษฎีเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีไอตัวทฤษฎีการผลิต นะต่อต่อปีเนี่ยนะหรือว่าทฤษฎีเราบอกว่าตัวนี้ก็คือ Nameplate capacity ตัวเนี้ยนะครับ มันมีจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันมีผลิตจริงๆได้เท่าไหร่นะครับ ได้เท่าไหร่นะที่ OEE หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ OEE หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะผลิตจริงๆได้เท่าไหร่ นะครับ ได้ข้อมูลตัวนี้ก่อน พอได้ข้อมูลตัวนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะขยับ อะไรฮะ OEE พวกนี้ นะฮะ ขยับ OEE พวกนี้นะฮะ เพื่อไปเพิ่มอะไรครับ actual หรือว่าผลผลิตจริงๆที่มันได้ต่อปี ใช่ไหมฮะ เพื่อไปเพิ่ม ROCE หรือว่าเรื่องของผลตอบแทนนะฮะต่อการลงทุนประสิทธิผลของงานลงทุนว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยเมื่อหัก loss ต่างๆ เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการจัดการด้านของ OEE เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะ OEE ทำได้อยู่นะฮะแล้วก็มีอยู่ อยู่สองแบบนะฮะสองแบบ นะ OEE นะ แบบที่หนึ่งก็คือ ตัดทุกอย่าง ที่ควบคุมไม่ได้นะฮะ บอกแล้วตอนต้นนะฮะเรื่องของการตัดทุกอย่างนะตัดเวลาการหยุดเครื่องตอนพักกินข้าว ตัดเวลาการเตรียมเครื่องตอนเช้า ตัดเวลาการประชุมที่เข้ามา ซึ่งพวกนี้เราถือว่าต้องใช้อยู่แล้วตัดออกไป นะกับแบบที่สองนะครับก็คือ idle เลยฮะ idle OEE ไม่ตัด ศึกษาข้อมูลว่าในแต่ละ process นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อ loss ขึ้นอะไรขึ้นบ้าง นะครับ การที่ไม่ตัดนะฮะมันก็จะทำให้ผลของ OEE มันจะต่างกันออกไป นะครับ ถ้าเราตัดทุกอย่างเราจะได้ OEE ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เก้าสิบห้า เก้าสิบหก บางทีได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่า หนึ่งร้อย บวกเปอร์เซ็นต์นะซึ่ง OEE หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราพูดถึงตอนต้นไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อย บวกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการกำหนด performance rate นะตาม nameplate capacity เป็นตาม ประมาณการนะ estimate capacity ของเราเองนะเวลา estimate ประมาณการเวลาผลิตได้เร็วกว่าที่เราประมาณปุ๊บ performance rate มันก็ขึ้นนะ พอมันขึ้นมากๆปุ๊บมันก็ดึง OEE ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่หนึ่ง แบบที่สองเราอาจจะได้เหลือแค่ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเราไม่ตัดทุกอย่างเลย เรามาคิดคำนวณหมดนะสะท้อนไปใน R variable rate ทุกอย่างหมดนะ ในส่วนที่เราควบคุมได้นะครับ เราจะไม่เอา นะ เราจะไม่เอาส่วนนี้มาคิดนะ ก็คือเรื่องของ no order นะกับวันหยุดที่มันเกิดขึ้น อันนี้เราไม่คิด นะฮะนอกนั้นเนี่ยเราไปคิดหมดเลย นะคิดหมดเลย ไม่มีหักสักอย่างลงทุกรายละเอียดนะครับ เราอาจจะได้ตัว OEE ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นหมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าเราสามารถที่จะพัฒนา Product หรือว่าเพิ่ม Load Capacity ของเราได้เพิ่มได้อีกนะอย่างสามสิบห้านี่ก็เพิ่มได้อีก สี่สิบ อ่าได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราสามารถหาทางเพิ่มได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น OEE สองรูปแบบขึ้นอยู่กับไปใช้อะไร นะครับ ส่วนเรื่องของการจัดการด้าน OEE ก็คำนวณยังไง มันก็คำนวณได้สามทางนะฮะทางที่หนึ่งนะฮะ ทางที่หนึ่งก็คืออะไรครับ เครื่องจักรที่เป็น continue line เลย เอาง่ายๆ continue line อย่างเงี้ยเราก็คิด นะ OEE รวม รวมทั้ง process รวมทั้ง process นะอันที่สองอะไรครับเครื่องจักรที่เป็น buffer line นะเครื่องจักรผลิตมาปุ๊บมี buffer ก่อน ก่อนเข้า process ที่สองนะอันเนี้ยนะครับเราก็คิด OEE นี้นะของเครื่องจักรตัวนี้ของกลุ่มเครื่องจักรตัวนี้หรือเครื่องจักรตัวนี้นะครับที่เป็น process นะโดยเอา buffer เป็นตัวตัดนะแล้วค่อยมาคำนวณ OEE เป็น OEE แยกกลุ่มนะส่วนของทางวิศวกรมือโปรเนี่ยส่วนใหญ่เราก็แนะนำการคำนวณ OEE นะที่เครื่องจักรที่มี priority หนึ่งก่อนนะ priority หนึ่งนะอาจจะเป็นการคำนวณ OEE แต่ละเครื่องที่มี priority หนึ่งเนี่ย OEE เท่าไหร่ ของเครื่องนี้เท่าไหร่ OEE ของเครื่องนี้เท่าไหร่ OEE ของเครื่องนี้เท่าไหร่นะครับ priority สอง สาม สี่ ก็อาจจะคิดคำนวณที่หลังก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะหาทางแก้ไขนะครับของตัวระบบเเรื่องของการพัฒนาระบบการซ่อมบำรุงของเรานะครับ หรือว่าทางด้านของการที่จะหาข้อมูลนะครับในการจัดการด้านของ OEE นะครับเอ่อ อี พี สิบสาม นี่ดูมันจะค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูเรื่องที่เราจะต้องทำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็น multi skill engineering นะครับ เพราะปัญหามันค่อนข้างหลากหลาย อี พี นี้ต้องการแยกปัญหาออกมาให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้ว OEE ที่เราคิดอยู่นั้นเราคิดเนี่ยเราลืมหรือเราขาดปัญหาอะไรลงไปหรือเปล่านะครับและปัญหาแต่ละหัวข้อแยกเป็นหมวดยังไง แต่ละหมวดมีรายละเอียดอะไร พวกนี้พอคำนวณ OEE แล้วจะหาวิธีการแบบไหนเข้าไปแก้ไข เข้าพัฒนาเข้าไปปรับปรุงให้ค่า OEE มันสูงขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ